ยังไม่ได้
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
ก็สวัสดีครับผมเป็นใครชื่อปอนะวันนี้ผมจะมาเล่น
What the fuck
เซิร์ฟของน้องผมเดี๋ยวผมก็จะ
เรากูจะโอ้ว้าว
มานำไปด้วยนะฮะเดี๋ยว
ว้าว
เอาเลย
ว้าว
ไปบอล
ว้าวว้าวว้าว
ไป ไป
ตะ
เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นกันนะ อย่างแรกก็
ตะ
ก็
ตะ
ผมก็ใช้ไอดีน้องผมฮะก็ไอดีชื่อว่าไอดีนินจาฮะ
เฮ้ย ไอ้ที่กูอีกแล้วอ่ะ
ผมขอ
เงินกูแม่งจะหายอ่ะเจ๊
ใช่ใช่ใช่แต่พี่ไม่ได้ซื้อ
ไม่ มึงอ่ะกูไปเล่นของตัวเองอ่ะตอนนั้นแม่งเอ้ย
มา ก็เข้าไปที่นี่เลย เออเซิร์ฟขอขอเล่นหน่อยนะ แบบเซิร์ฟไอดีปอนอะ
เออ
โอ้ย
นินจา เจ้าของไอดีเซิร์ฟแม่ง
ก็เดี๋ยวไปบ้างนะ
ไม่ใช่เจ้าของเซิร์ฟนะกูกูอ่ะกูคือเจ้าของไอดี
โอ้ช้าชิบหายเลยว่ะ
ไอดี ดีไปตอนที่เราได้แล้วมั้ง
อ้าวทำไมสูงเปอร์เซ็นต์เลยจังวะ
อ่ะเข้าไม่ได้
อ้าว เดี๋ยวผม
อ่า กูไม่รู้เลย
เดี๋ยว
แต่โทรศัพท์กูเข้าได้
เออนั่งไงว่าแล้วอะไร
ของพิมพ์ไปตอนที่เราเข้าได้
ครับขอตัดคลิปไปที่ตอนที่เราเข้าได้เลยครับ ขอเวลาอีกสักพัก ก็โอเคครับก็กลับมาอีกแล้วครับก็ ครับก็ดูครับ
ห้ามใช้ชื่อผมนะครับ เบะเบะห้ามใส่รหัสผ่านผมด้วยเปามีคลิปไปเลย
ก็พิมพ์ว่า
เร็ว โอ้ยอย่า
ครับครับ L O T I N จริงๆก็
คนมันเห็นนะ
อย่างแรกก็พิมพ์ว่า
คนมันเห็นชื่อกู
register ครับแล้วก็เรียบร้อยไปแล้วก็ ก็จะเฮ้ยคนอาชีพ สวัสดีครับ
ไม่ใช่
นี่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 
โอ้ยเอ็กนั่นมันไม่ได้ชื่อแบบนี้ไอ้ควาย ใช้ชื่อมันได้เลย
ครับก็
แต่เราต้องรู้รหัสมัน
ก็นี้นะครับคลิปมันชื่อว่าคลิปพีวีนะ เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นนะ โอ้ยเราแค่ชุดหนัง
เออก็นั่นแหละคุณ
เดี๋ยวเราไปเล่นพีพีกันแล้ว
กูจะหาไม่ กว่ากูจะหาชุดมาได้นะกว่ากูจะโกง
อันนี้ก็เป็นโกงแต่ไม่ต้องโกงครับ
ไอ ดี
มันกาก
เฮ้ยด่าใครวะแม่งไม่ให้ไอพีแม่งเลย
โอ้ย ด่ามา เดี๋ยวก็สร้างเอง
ดาบกูสาตั้งมาโหดโหด ใครด่ากูมึงตายแน่ มันตบทีมึงตายเลย โอ้ มันเห็นชื่อกูซะหมดเลย มา โอ้ มีคนใช้ไอพีกูแน่ โอ้ทำไงของกูชีวิตร้ายร้าย
นี่ตายไปแล้ว
โอ้
เฮ้ยเจอนั่นอีกแล้ว
ย นอคาสมึงนอ โอ้ คนเห็นทั้งรหัส คนเห็นทั้งชื่อกู โอ้ สนุก โอ้ยต่อไปกูจะไม่ให้มึงใช้ไอพีกูแล้วเด้อ
เอาทำไม
มึงอะทำให้คนเห็นรหัส เห็นทั้งชื่อด้วย
โทษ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 
โอ้ย
อ๋อ
คนใช้เต็มแน่เลย โอ้ ถ้ากูถูกใช้กูจะเปลี่ยนชื่อแล้วกูจะไม่ให้มึงใช้อีกเลย
แล้วเราจะฆ่า เราก็ต้องฆ่ามันอยู่ดีใช่ไหม
ใช้ ถ้ามีคนใช้ไอพีกู กูก็เข้าชื่อตัวเองไม่ได้อยู่ดี
แล้วเราจะทำไงดี
ทำไงก็ได้กูว่า
ประจานไอ้เลวไอ้ควย แม่งด่ากู กูทำไม แม่งรอคนเยอะชิบหาย
พิมพ์ไปสิเรากำลังทำคลิปอยู่
มันก็จะดูดิ
หรือว่าไม่ช่างมันเลย
นะจ๊ะ
เออ ถ้าได้ยศสี่สี่นะมึง
โอ๊ย
พาไปต่อ ศูนย์ มันเลื่อนไม่ได้เลย อ้าว
แม่งเอ้ย ผมรอนานแล้วนะ
กูทำคลิปอยู่กินไปดิ
แป๊บกดออกเลยครับ แม่งเอ้ย
แหม กูจะเล่น ไอ ดี ตัวเอง
<laughs> เออก็ไปเอาโทรศัพท์ของมึงมาก่อน
คนใช้ ไอ ดี เต็มเลย
เดี๋ยวเราก็จะไปกัน
มันก็จะต้อง
ถ้ากูใช้ ไอ ดี ตัวเองกูก็เล่นไม่ได้ จริงไหม
หารหัสอะไรที่ใช้ได้ดิ เป็น M O N N E Y ศูนย์ศูนย์
ทีมอย่าทีมอย่าทีมจ้าไปโอ้โหชัดเลยครับ เอื้อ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  เอาไงกับมึง เอื้อเต็มเต็มออ
เข้าไปแม่กูทำอยู่
โอ้ ก็เด็กก็เห็นเนาะ แนะนำเซิร์ฟดีนะก็
ฮ่าฮ่า
เซิร์ฟเนี่ย ก็เป็นเซิร์ฟคนไทยนะก็ เดี๋ยวก็
ไม่รู้ ไอ พี
มัน
ถ้าทำบุญก็ทำบุญตักบาตร เราจะไม่บอก ไอ พี เดี๋ยวแม่งใช้เต็มเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด